ครับ
จมจมจริงจมครับ
เดี๋ยวเดินตามนะเดี๋ยวเดินตามนั่นแล้วสาวๆเดินตามไป เต้นไปด้วย เอากองเล็กมา
เนี่ยเดี๋ยวเมียคือสวัสดิการ
แกง
หมี สลัมแมงหน่อย
แกงเคลียร์ขยะเร็ว
เคลียร์ขยะเร็ว
เอาเถอะลูกเชื่อพี่พี่ถ่ายละครตรงนี้เล็กมาก
ของอ่ะ
เวลาถามอ่ะยังเวลาไปถามที่มันเดินได้
โอเคป่ะเอาเปลี่ยนเป็นไหม
ออกมานี่ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเก็บมาด้วยช่วยนี่ก่อน
อันนี้
ไม่ลงนั้นเลย แต่ผมมีแค่
มาเร็ว
กลางวัน ตอนจะท็อป 2 วันนะสุด
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งใส่
เจ็บหรอ
พี่ไม่ได้เจ็บอยู่แล้วเพราะ
ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวรองเท้าเลอะทรายไว้ใส่ดีๆบนเรือ
เออเจ็บจริง
ชอบหิน เจอหิน
ลอง หนูไม่ใส่รองเท้ากันใช่ไหม
เราใส่ไม่ใส่ครับ
เอาเหรอ คู่เหรอ เราหารองเท้าแตะเขาสักสองคู่ได้ไหม ตอบ แดนเซอร์ไม่มีรองเท้าแตะสองคู่หาให้หน่อยได้ไหม รองเท้าแตะ โอเคเดี๋ยวเขาไปเอามาให้ค่ะ
ตุ้ยไม่ใส่
ตุ้ยไม่ต้องใส่ตุ้ยเป็นพระเอกเดินที่ตามนี่แหละ
สองคนไปเอารองเท้า
นี่ไง
แก้ว เอาของตุ้ยมาด้วยเอารองเท้าตุ้ยมาด้วยกับหยาด
ใส่ได้เปล่า ใส่ของเขาไหม ใส่ได้ใส่อะไร
ได้
จากนู่นมานี่ เอา background เขานี้ นะเดี๋ยวให้ยักษ์ลงเลย กล้องหนึ่งขาตั้ง tele กล้องสามดักด้านนู้นเดินเวลาเขาหันนะเสิร์ฟ กล้องสองตามกลุ่ม ไม่ต้อง dolly ใช่ไหม แบกสองกล้องนี้แบกกล้องนู้น tele มา นั่นแหละเก่งเดินมาเรื่อยเก่งเดินมาเรื่อยเดี๋ยวบอกให้ตรงไหน ตุ้ยใส่รองเท้าขาวได้นะตุ้ยไม่ได้ลงน้ำนะ ไอ้เพื่อนๆนักดนตรีใส่รองเท้ามาลูกมาลงเลย เฮ้ยเฮ้ย เขาเพิ่งซื้อมาเฮ้ย
เอาเหรอ
ตุ้ยตุ้ยอันนี้ไม่ต้องร้องนะหยาดไม่ต้องร้อง
ไม่มีรองเท้า
ตบตีกัน
ตบตี